ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ท่านนายกไม่ได้ใส่เสื้อกากีแล้ว
ขอถามนิดนึงครับ
ไปงานมา ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
เอ่อจะถามเรื่องคุณนิพิษไง
ที่เขาบอกว่าไปเปิดตัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เลยเหมือน
บอกไม่มีมารยาทนะคะเพราะว่าไปสวมเสื้อหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อืม
อ๋อ อาสวะเหตุไปเปิดตัว
ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม ขึ้นได้เลยนายกไปแล้วนี่ เขาขึ้นไปหมดแล้วพี่
ขึ้นไปแล้ว
ช่างมุมช่างภาพขึ้นไปหมดแล้ว
ขึ้นไปหมดแล้วค่ะเขา
ไปเลย ไปเร็วเจ๊ เขาขึ้นไปหมดแล้ว
พี่ปูขอบคุณนะ
ชั้นอะไรนะ ขึ้นบันไดอีกแล้ว เห็นของยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์หลุด
จะเดินไปค่ะ
ต้องขึ้นเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับ สดจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ มาติดตามบรรยากาศที่ ตึกบัญชาการหนึ่งนะครับ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครม.ทีมเศรษฐกิจนะครับ
ครับ กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่าน ปลัดกระทรวง ท่านประธาน สภาอุตสาหกรรมนะครับท่านผู้แทนท่านประธานสมาคมธนาคารไทยท่าน
ฮัลโหล
ประธาน
ห้องห้าศูนย์หนึ่ง
สภาหอการค้า ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ได้มาร่วมกันประชุม คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เราก็ได้ พบกันทุกครั้งแล้วก็ได้มี มาตรการต่างๆมีมติต่างๆออกไปซึ่งสามารถทำให้การดำเนินงานของ รัฐบาล เป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วและมีความราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาผมและท่าน รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับก็เช่นท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับได้เข้าร่วม ประชุมคณะมนตรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศ เซียและการประชุมเอเปกที่เกาหลี ซึ่งพวกเราทั้งหมดก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าว ในการนำเสนอและขับเคลื่อนนโยบาย ด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกับประเทศต่างๆทั้งในเวทีระดับผู้นำประเทศและผู้นำภาคเอกชนเพื่อขยาย โอกาสทางเศรษฐกิจนะครับขยายตลาดเดิมเปิดตลาดใหม่ แนะนำประเทศไทยให้กับพวกเขาได้รู้จักนะครับสร้างโอกาสการลงทุนและลดการกีดกันทางการค้าซึ่ง ถ้าท่านได้ติดตามจากข้อมูลข่าวสารนะครับ ประเทศไทยของเราก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดีและเราได้ มี เรื่องที่จะต้องสานต่อกันมากมายนะครับ และเราก็ได้บอกเขาว่า รัฐบาลชุดนี้ ในด้านเศรษฐกิจเราก็ยังคงต้องดำเนินนโยบาย Quick Big Win เพื่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ ประเทศต่างๆที่ได้พบนะครับ ก็ ต้องถือว่าเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ นะครับที่น่าเชื่อถือ เขาก็มองเห็นว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศแห่งโอกาสและศักยภาพนะครับซึ่งถ้าเราได้มีบทบาทของเราในเวทีระหว่างประเทศ เช่นนี้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ได้นำสิ่งที่หารือมามาปฏิบัติมาแก้ไข ปัญหาเพื่อทำให้เขาเกิดความ สะดวกเกิดความมั่นใจในการมาทำธุรกิจหรือมาลงทุน หรือแม้กระทั่งมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ เราก็คงจะจะได้ฟื้น ฟื้นตัวในเรื่องของ ภาคเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่ง ผมและกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้หารือในระดับผู้นำกับหลายประเทศ ทั้งเรื่องการขยายตลาด การขายพืชผลทางการเกษตรหารือกับทาง ผู้นำใน ในกลุ่มต่างๆนะครับ เช่นเรื่องการเจรจา เอฟ ที เอ ที่ที่จะต้องทำให้เป็นที่เรียบร้อยให้เร็วที่สุดนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่าน เอกนิตินะครับ ซึ่ง มีการได้ เริ่มดำเนินนโยบาย คนละครึ่ง plus นะครับ ซึ่งทำให้เกิด ความรู้สึกเกิดกำลังใจ ที่ดี กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้ว เราลงไปพื้นที่ที่ไหนก็ได้รับ เสียงที่ เขารู้สึกเขามีความสุข แล้วก็เขา มีความเต็มใจที่ที่ ดีใจและเต็มใจที่ได้ ใช้ เงินคนละครึ่งนะครับ ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นการสร้างความคึกคักเข้ามาในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ได้ดูจากตัวเลขแล้วก็ได้มีการใช้เงินอยู่มากพอสมควรนะครับ เมื่อรวมกับของภาครัฐที่ ผสมเข้าไปอีกหนึ่งเท่าเนี่ยก็จะทำให้ ระบบการหมุนเวียนของเม็ดเงินเนี่ยได้ กระจายไปทั่วประเทศนะครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะฝากคณะทำงานหน่อยก็คือว่า ในขณะที่ได้พบกับหลายท่านก็มีอีกหลายท่านที่ ก็ต้องเห็นใจและต้องหาวิธีแก้ไขให้เขาเพราะไม่ใช่ความไม่ใช่ความผิดของเขาซะทีเดียว ก็คือเข้าไม่เข้าไม่ได้ นะครับ ที่ผมบอกคำว่าทั่วถึง อันนี้อาจจะต้องต้องต้องกลับมาอยู่เป็น เป็นหลัก การดำเนินการของเรา เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันเหมือนลักษณะ first come first serve ไปหน่อย นะครับ แล้วคนที่มี ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ เข้าใจในเรื่องของ เทเลแบงกิ้งอะไรต่างๆ เขาเขาเขาก็จะเข้าไปถึงก่อน นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ที่ เป็นเขาเรียกเป็นกลุ่ม ชายขอบหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับ เขายังไม่สามารถเข้าไปถึงได้อย่าง อย่างทั่วถึง เพราะยังต้องใช้การช่วยเหลือเป็นอันมากในการเข้าไป รับนโยบายนี้ ซึ่ง ผมก็ว่าถ้าผมเป็นเขาผมก็คงใจเสียเหมือนกันที่เข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องต้องฝากท่านรองนายกต้องหาวิธีแก้ไข ซึ่งผมได้รับทราบมาว่าเราก็คงจะต้องรวม กลุ่มท่านที่พลาดไปในครั้งแรกนี้กลับมาใน เฟสสองนะครับ เพราะฉะนั้นเฟสสองคงต้อง เน้นไปในการที่จะนำ กลุ่มเหล่านี้กลับเข้ามาให้เขาได้รับ การดูแลจาก รัฐบาลนะครับให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ต้องฝากทางอันนี้ต้องฝากทางกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับมีรัฐมนตรีอยู่ที่นี่มีรัฐมนตรีช่วยมีท่านปลัดกระทรวงอยู่ที่นี่ก็คือจะต้อง ขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ลงมาถึงระดับ นายอำเภอนะครับที่ จะต้องช่วยกันพา หาคำแนะนำหาข้อแนะนำให้ให้พี่น้องประชาชนที่เขา สามารถใช้สิทธินี้ได้เนี่ยนะครับให้เข้าถึงแล้วก็สามารถใช้สิทธินี้ได้ อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพลังงาน นะครับพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับไฟฟ้าชุมชนก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดียิ่งนะครับต้องขอบพระคุณทางกระทรวงพลังงานที่ได้ เร่งพิจารณาแผนงานเหล่านี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดก็ขอให้ท่านได้เร่งดำเนินการต่อไปนะครับและยังมีผลงานของกระทรวงอื่นๆอีกมากมายทั้งพาณิชย์ทั้งแรงงานนะครับทั้ง อุตสาหกรรมทั้งเกษตรนะครับก็เรื่องพืชผลทางการเกษตรก็ต้องฝากทางท่าน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยว่าไปที่ไหนก็ยัง โดนชาวบ้านบ่นเรื่อง ราคา พืชผลทางการเกษตร ตอนนี้ก็โดนอย่างตอนนี้ก็โดนหนักๆแล้วเรื่องราคามันสำปะหลังนะครับก็คงต้องต้องหาวิธีฝากทุกกระทรวงได้บูรณาการหาความร่วมมือด้วยกันนะครับ วันนี้ทางท่าน รองนายกเอกนิติก็จะมีการ
ขอบคุณนะครับ
พิจารณาแผนงานนโยบาย Quick Big Win นะครับของกระทรวงพาณิชย์ในส่วนของกลไกสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญและก็ยังมีวาระการแก้ปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนที่เป็นมาตรการเพิ่มเติมของกระทรวงการคลังซึ่งถือว่าเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่ถือว่าเรื่องการแก้ไขหนี้สินของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นนโยบายที่สำคัญมากตั้งแต่เริ่ม เข้ามาบริหารประเทศนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ออนไลน์สแกมเมอร์นะครับต่างๆเนี่ย ทางรัฐบาลก็ได้เร่งดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ ได้แสวงหาความร่วมมือทั้งระดับ ระหว่างประเทศและก็หน่วยงานภายในประเทศที่จะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการกล่าวเปิดประชุมของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับวันนี้นำประชุมครม.ทีมเศรษฐกิจนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการพูดถึงผลการสรุปการเดินทางไปที่ ประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศ มาเลเซียนะครับรวมถึงการไป ประชุมเอเปก ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยก็บอกว่าได้มีการหารือในเรื่องของเศรษฐกิจกับผู้นำแต่ละประเทศนะครับที่มีการหาความร่วมมือในการผลักดันอุตสาหกรรมและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจในการที่จะสร้างเรื่องของเม็ดเงินให้กับประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงคนละครึ่งเฟส สองด้วยของการคลังนะครับในการที่ออกนโยบายมาและมีประชาชนนั้นให้ความสนใจรวมถึงการตอบรับนะครับซึ่งก็มีการเน้นย้ำไปยังกระทรวงการคลังไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะครับเรื่องของเฟสสองเนี่ยก็อยากให้เข้ามาสู่ระบบให้ได้นะครับก็ได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือนะครับในการที่จะ ให้ประชาชนเข้ามาได้ร่วมโครงการนะครับเพื่อ ลดต้นทุน ของพี่น้องประชาชนนะครับและช่วยเรื่องของค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็มีการขอบคุณ เรื่องของกระทรวงพลังงานนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของพลังงานที่ใช้โซล่านะครับ ว่าทางรัฐบาลเองก็มีการรับเรื่องนะครับที่เข้าสู่ที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับในการผลักดัน เรื่องของนโยบายต่างๆการทำพลังงาน สะอาดให้กับประเทศด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของ การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้ มีการหารือร่วมกับผู้นำจากหลายประเทศนะครับในการที่จะเร่งช่วยเหลือกันนะครับในการที่จะปราบปรามเหล่าบรรดาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเพื่อให้คนไทยนั้น รวมถึงประชาชน ทุกคนนะครับได้รับผลดีมากที่สุดและไม่ต้องตกกระทบ หรือ เจอกับสิ่งที่ ทำให้ประชาชนหรือผู้คนนั้นได้รับภัยนั่นเองนะครับนั่นก็คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวเปิดการประชุมครม.เศรษฐกิจนั่นเองครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีจะร่วมประชุมกับทีมเศรษฐกิจก่อนนะครับและจะมีการลงมาแถลงให้กับสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงในวันนี้ขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ